ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คนชี้โชค งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่นบน สอง แปด ชุดสองตัว แปดศูนย์ แปดสอง แปดเจ็ด ชุดสามตัว ห้าแปดเจ็ด สามแปดสอง ล่างให้เด่นหนึ่งกับเก้า ชุดสองตัวล่าง หนึ่งสอง เก้าสอง หนึ่งแปด เก้าแปด ลาภลอย งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขชุดสองตัวบน เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดหก หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ชุดสามตัว แปดเจ็ดเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด เลขชุดสองตัวล่าง เก้าสอง หกสอง เก้าแปด เก้าหก เก้าเก้า ห้าเก้า หกหก หกแปด นิตยสารบังเอิญ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่น เจ็ด เลขชุดสองตัว เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เลขเด่น เจ็ด เข้าหลักร้อยบน หก เข้าหลักสิบล่าง ชุดสองตัว หกสี่ เข้าสองตัวล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์